เรียนมัธยมศึกษา จังหวัดเชียงรายสห2566 มาตั้งแต่วันที่ 15 และการดำเนินการได้สำเร็จลงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้แล้ว เป็นอย่างดี ทั้งส่วนการแข่งขันและการบริหารจัดการทั่วไป เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาทุกประเภท และกล่าวปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดเชียงราย สหวิทยาเขตริมกกเกม ประจำปีการศึกษา 2566 ต่อไป
วิทยาเขต ริมกกอันแสดงให้เห็นว่า ท่านทั้งหลายได้ร่วมขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โรงเรียนดอนชัยวิทยาคม โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม2และก็ โรงเรียนในสหวิทยาเขตริมกกทุกโรงเรียนนะชาติสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดเชียงราย สหวิทยาเขตริมกกเกม ประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้
ได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่สนาม เพื่อเข้าสู่พิธีส่งมอบธงต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เหล่านักกีฬา เชียงรายองอาจมุ่งมั่น ดังดวงนั้นสวยเด่นเป็นสง่า สามัคคีสองพร้อมเพรียงยึดมั่น เกียรติชัยนั้นไม่ย่อท้อต่อสิ่งใด เตรียมอุดมรักศักดิ์ศรีมีวินัย เข้าไปนู่นเลยนะครับ ความยิ่งใหญ่ในสถาบัน เปิดเล่นกีฬาอาสาสรรค์ ห้วยสักดอนชัยใจสัมพันธ์ ร่วมแข่งขันฝ่าฟันไปในริมกกเกม ยึดมั่น เกียรติชัยนั้นไม่ย่อท้อต่อสิ่งใด เตรียมอุดมรักศักดิ์ศรีมีวินัย สามัคคีกีฬาเป็นเลิศ ใจประเสริฐเล่นกีฬา สร้างสรรค์ ห้วยสักดอนชัยใจสัมพันธ์ ร่วมแข่งขันฝ่าฟันไปในริมกกเกม ชัยนั้นไม่ย่อท้อต่อสิ่งใด รักศักดิ์ศรีมีวินัย จุฬาภรณ์ยิ่งใหญ่ในสถานเป็นเลิศ ใจสัมพันธ์
ในตอนนี้นะครับขบวนของเจ้าภาพนะครับโรงเรียนสามัคคีวิคม2และโรงเรียนดอนชัยวิทยาคมนะครับ ได้อยู่กับ
เจ้า วิทยาศาสตร์ จุฬาภรณราชแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้เป็นสักขีพยานในการรับมอบธงเจ้า
และในลำดับต่อไปจะเป็นการนักแสดงทุกคนค่ะ
ให้กับการแสดง สายมหานทีรอยรักร่วมใจริมกกเกมค่ะ
โขงคงฟ้า สุดลา ฟ้าง ไหลขนาบยัง ดินแดนล้านนา สายน้ำโขง ไหล ตรงลงมา โขงธารา เป็นมหา นาที
กกแม่กกกกแก้วกันเกต น้ำวิเศษเชียงไฮ้เมืองศรี น้ำกกไหลหันใสเย็นดี สายนาทีอู่แก้วเชียงไฮ้ อาทิตย์อัสดงคงสายน้ำคง เหลืองคำยงคงงามน้ำฟ้า หูไตอาบใจนา ผู้คนลงมาเมืองแม่ฮ่องสอน
ไหลหลั่งรวมหอมน้ำข้ามเขต สุดสายเนตรจดเขตสิงขอ น้ำแม่อิงลิ่งหลากจากนครพะเยา อมวรกอดกวานลำอิง
จากเชียงดาวดอยสูงปานยูงยามฟ้อนแม่ไหลเสียบซ้อนเชียงใหม่นครพิงค์ศรีหริภุญชัยสถิตไทยแม่ระมิง น้ำแม่ปิงมิ่งแมนเมืองแม่
ใสวังน้ำน้ำวังยังไหล ปานเปรียบได้แก้วแยงแปงแควนนครคีโลกวังโค้งวังแดง สุดตาแงนแก้มนจรด เปียมน้ำนมยงเวียงโกใส เลี้ยงหล่อใจคนแต่เมืองศรี สายยมนาหลังมาจุฬามณี เทียมทีวีแปรล้นคนเมือง นครเงานานนานจันทบุรี น้ำน่านนี้น้ำน่านเมืองหนุน เมืองนองน้ำน่านเนื้อบอกมูลนาทีนี้จะ โลก
คงก็คงอิงปิงวังยมนานเป็นสายทานสู่วิมลมงคลกระแส บุญเหลือล้นเลี้ยงคนคณะแคว ล้านนาแผ่บุญใดย้อนสายพรหม ล้านนาแลอุดมล้วนนาทีบุญ คงก็คงอิงปิงวังนานย
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยสดงดงามพร้อมเป็นเจ้าภาพในการ ครับและในขณะนี้ธง กลุ่มสหวิทยาเขตริมกกและโรงเรียนทั้ง 11 โรงเรียนในกลุ่มสหวิทยาเขตริมกกก็ได้ลงจากยอดเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้ เกมส์ 2024 ซึ่งทางโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายเป็นเจ้าภาพขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอทุกท่าน มีความสุขกับการแข่งขันกีฬาและเดิน
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ รายการการแข่งกีฬาด้วยนะคะ นักเรียนทุกคนทำเต็มที่สุดยอดกันทุกคนค่ะ ขอชื่นชมจากใจ
นะครับ ขอเชิญคณะครูด้วยนะครับ คณะผู้บริหารของทั้งสองโรงเรียนนะครับ ไปเลยนะครับ นักกีฬาของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม2และโรงเรียนดอนชัยวิทยาคมนะครับ ธงด้วยนะครับเดี๋ยวเราบันทึกภาพร่วมกันนะครับ
ก็จะไปอยู่ใน TikTok ครูโกศลนะ
ตรงกลางสนามเลยนะครับ
เฮ้ยน่ารักอะแก ไม่ใช่ เออเออเออทำต่อไปเออเออ
<laughs> เฮ้ยดาด้า บ๊ายบายหน่อย <laughs> งามขนาด ไปหาหน่อยหน่อยอันหนึ่งสอง นี่ ไอ้เฮ้ยหน่อย <laughs> โอ้ย อืม นี่แน่ สวย นี่สแตป <laughs> พอแล้วโอ้ย ฟิวหน่อย หมุนหมุนแล้วกล้องนะให้ทางหน่อย เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าแบบนี้เดี๋ยวคุยกับแฟนเลย เนี่ยไปเลยมาเลย เห็นไหม เดี๋ยวจ้าไปพาครูไป เย่โอเค
จ่ายครบแล้ว คุณมีหนึ่งอ่ะ14 อันชันเห็น อันชันแล้ว อ่ะอู้อีกทีก่อนเนาะ